และนี่คือ iPhone 17 Pro Max ในปีนี้ เห็นเขาบอกว่าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ แต่เท่าที่ดูแล้วก็อาจจะเปลี่ยนแปลงในส่วนของฐานเลนส์กล้อง ขนาดยาวขึ้น แล้วก็ย้ายจุดตรงมาวางไว้ตรงขวาสุด แล้วก็อาจจะเป็นในส่วนมีเพิ่มเติมสีของฐานเลนส์กล้องที่มันเงางามมากกว่า นะครับ แต่ถ้าเป็นสีดำเครื่องที่ผมได้มาเนี่ย ผมว่ามันสวยนะ แล้วก็มีสีใหม่ด้วย ก็จะเป็นสีที่มันเป็นสีส้มหรือชาเย็นนะครับ แต่ว่าพอดีเครื่องหมดว่าจะเอาเครื่องนั้นมา ก็เลยได้เครื่องสีดำมา
มันไม่ใช่เครื่องจริงนะครับ ผมได้มาเนี่ยจะเป็นเครื่อง Mock up
CPU เนี่ยจะเป็นชิป Apple A สิบเก้า Pro ชิปเดียวกัน แล้วก็แรมให้มาเป็น สิบสอง กิก ส่วนหน้าจอเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่แล้ว แปดจุดเก้า นิ้ว เหมาะสำหรับคนที่มือใหญ่ด้วยนะครับ พกพาเพราะว่ามันจะจับค่อนข้างไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่เห็นเข้าที่ไปดูในข้อมูลมาก็คือเขาจะให้มาเป็นกล้องวิดีโอ แปด เค ถ่ายวิดีโอได้ถึง แปด เค เลยนะครับผม แล้วก็เห็นบอกราคาที่เขาตีมาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดี ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยอ่ะน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน กว่าบาท หรือว่า สี่หมื่น ต้นๆ นะครับ ซึ่งก็น่าจะไม่ใช่ในส่วนของราคานี้เข้ามาไทย ถ้าเป็นราคารวมเวทน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย มากกว่านะครับ ถ้าเข้ามาไทยหรือว่าถ้าเป็นราคาหิ้วเลยน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นแปดพัน เลย ถ้า ถ้าเป็นในช่วงของเดือนแรกๆนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคิดว่ายังไงปีนี้ iPhone 17 สวยดีไหม หรือว่าชอบสีชาไทย หรือสีส้มนะครับที่มาใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ อ่าซื้อกันไหม หรือว่ายังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ในปีนี้ว่าจะซื้อกันดีหรือเปล่า